สวัสดีค่ะ เช้านี้ไปจ่ายตลาดกับคุณแม่ในหมู่บ้านนะคะ เห็นคุณแม่ซื้อกับข้าว กระดาษเงิน กระดาษทอง มาเตรียมไหว้บรรพบุรุษ ถึงได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันสารทจีนนะคะ เทศกาลนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน คิดว่าหลายๆคนก็คงจะงงเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมประเพณีไหว้บรรพบุรุษที่มีมาช้านาน บางคนก็เรียกว่าเดือนผี วันเปิดยมโลก วันปล่อยผีบ้างต่างๆนานา สรุปแล้วเป็นวันอะไรแน่คะ เรามาหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ วันสารทจีนเนี่ยเป็นเทศกาลของชาวฮั่นที่มีมาแต่โบราณ จริงๆแล้วเนี่ยพิธีไหว้บรรพบุรุษนะคะ จะมีทุกฤดูกาลค่ะ ตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์ฉิน แต่ผู้คนเนี่ยจะให้ความสำคัญในการไหว้บรรพบุรุษในฤดูใบไม้ร่วงเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นฤดูที่เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร มีอาหารมากมายที่สามารถที่จะนำไปบูชากราบไหว้บรรพบุรุษได้นะ และบูชาเทพเจ้าแห่งท้องทุ่ง และขอบคุณแผ่นดินที่คุ้มครองให้พืชผลที่ปลูกออกมาอุดมสมบูรณ์ อีกอย่างหนึ่งคือลูกหลานอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว จะได้ลิ้มลองผลผลิตที่มาจากการทำงานหนักทั้งปีของครอบครัวด้วย รวมถึงการขอพร อธิษฐาน ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ในปีต่อไป อีกเทศกาลหนึ่งที่ตรงกับวันนี้คือ เทศกาลอวี๋หลานเผินนะคะ ถือว่าเป็นวันปิติมหาราชที่เหล่าพระภิกษุสงฆ์รู้ซึ้งในพระธรรมจากที่จำพรรษามาตลอดไตรมาส เป็นเทศกาลทางพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนจะไปทำบุญ ตักบาตร ถวายสังฆทานแก่หมู่พระภิกษุสงฆ์ ออกพรรษาในวันที่ 15 เดือน 7 ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนของจีน การบำเพ็ญกุศลนี้จะส่งผลบุญกลับไปสู่บิดามารดาของตนเอง ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ต่อมาลัทธิเต๋าได้เข้ามามีบทบาทในสังคมจีน ได้นำเทศกาลจงเหยียน ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 เข้ามาด้วย เทศกาลจงเหยียนเนี่ยมาจากชื่อของเทพเจ้า1ใน3 หรือซางกวนต้าตี้ ที่จักรพรรดิบนสวรรค์ส่งมาประจำการบนโลกมนุษย์ ได้แก่ เทพเจ้าสวรรค์จะทำหน้าที่ให้พรในวันเพ็ญเดือนหนึ่ง เทพเจ้าธรณี หรือเทพเจ้าจงเหยียน จะทำหน้าที่ให้อภัยโทษในวันเพ็ญเดือน 7 ซึ่งตรงกับวันเกิดท่าน ตามลัทธิเต๋าแล้ว วันนี้จะเป็นวันทำบุญและทำพิธีสวดมนต์ อุทิศส่วนกุศล ให้ผีไร้ญาติ ผีที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด และผีบรรพบุรุษ ให้ได้รับการอภัยโทษ และหลุดพ้นจากความทุกข์ ส่วนองค์สุดท้ายจะเป็นเทพเจ้าน้ำ หรือเทพเจ้าคงคา จะทำหน้าที่ไถ่บาปในวันเพ็ญเดือน 10 ส่วนเทศกาลนี้ไหว้อย่างไร จากที่หาข้อมูลมานะคะ มีทั้งไหว้ผลไม้ เหล้า เนื้อแกะ กระดาษ5สี เรือกระดาษ ธง5สี ปล่อยโคมไฟลงแม่น้ำ เรือแตงกวา เผากระดาษเงินกระดาษทอง หลากหลายแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละพื้นที่ในประเทศต่างๆค่ะ จะเห็นได้ว่าขนบธรรมเนียมทั้ง3นี้เนี่ยตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน7ตามปฏิทินจันทรคติของจีนหมด จึงได้ทำพิธีในวันเดียวกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพิธีกรรมต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณของมนุษย์โลก ที่ต้องการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ บุญคุณแผ่นดิน รวมถึงอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์โลก ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ นอกจากเราจะทำพิธีไหว้เพื่อแสดงเจตนารมณ์ รำลึกถึงบรรพบุรุษแล้ว มีจิตเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ อย่าลืมดูแลพ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่บ้านในยามที่ท่านยังอยู่กับเรา ให้ท่านได้กินอิ่ม นอนสบาย เพราะวันที่ท่านลาจาก ไม่ว่าเราจะเซ่นไหว้อาหารมากมาย เยอะขนาดไหน ท่านก็ได้แต่มองจากบนฟ้าเท่านั้น โอเคจ้า ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย